ธุ เรื่องของชีวิต มีสองส่วน ส่วนกายกับส่วนใจ ส่วนกายนั้น เป็นส่วนที่ มาบังเกิด ในโลกนี้ ส่วนใจนั้น ก่อนเกิด ก็เป็นวิญญาณ หลังตายก็เป็นวิญญาณ นั้นตัวเรานี้ เรียกว่า เป็นสังขาร ที่โลกเป็นนามวิญญาณสังขารวิญญาณ แสดงว่า เรื่องของวิญญาณนั้น เป็นตัวรู้ และเป็นความรู้ ฉะนั้นเรื่องวิชาการต่างๆก็ต้องมีครูบาอาจารย์ ถ่ายทอด ถ้าผมไม่งั้นแล้ว ก็จะรู้กันเองนี่มันยาก เพราะวิชาการไหนนั้น เขาก็ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่โบราณ แล้วแต่ว่า มันเป็นแขนงไหน เจริญขึ้น แต่ว่า อย่างที่บอกในทางโลกนี้ ทุกอย่างสอนแค่โลกนี้เอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ วิชาการ และวิชาชีพ ช่วยให้เรา สามารถที่จะ ใช้วิชาชีพนั้น ประกอบอาชีพน้อยใหญ่ ตามความถนัด คนที่ เรียนน้อย ความชำนาญความถนัดก็น้อยลง คนที่เรียนมาก ใช้เวลานาน แต่ทำงานทีหลัง ก็ชำนาญกว่าเขา แต่ทั้งนั้นอย่างนี้ สอนแค่ ไปแค่หมดลมหายใจ จะเป็นเรื่องการแพทย์ก็ดีวิทยาศาสตร์ก็ดี เป็นนิติศาสตร์ เป็น เกษตรศาสตร์ก็ตาม สอนให้ มันเรามีรู้จักการหากิน ให้มีฐานะดีขึ้น มีความสะดวกสบายในการอยู่ ถ้าไม่มีศาสนาไว้แล้ว คนทั้งหลายก็จะเอาไปแค่หากิน แล้วก็ ไม่ได้มุ่งหาบุญหากุศลอะไร ไม่กลัวบาปอะไร งั้นในโลกนี้ก็มีศาสนา ในศาสนาเหมือนกัน แต่ก็แปลว่า ส่วนใหญ่ จะมี ผู้สร้างโลก แล้วก็ ความจริง ก็เป็นเรื่องของ ความเชื่อที่ว่ามีผู้สร้างโลก แต่ว่าความเชื่อนี้ ก็แยกกันไป เป็นการเชื่อพระพรหมบ้าง เชื่อพระเจ้าบ้าง พระบ้าง ว่าพระเจ้าตัวเองนั้น เป็นผู้เราสร้างโลกนี้ ผู้อื่นเพียงมาอาศัย เมื่อพระเจ้าของแต่ละศาสนาต่างกัน ก็เกิดการขัดแย้งกัน เรียกว่า ต่างคนต่างคน ถือสิทธิ์ว่า เราเป็นฝ่ายเจ้าของโลก นอกนั้นเป็น ผู้มาอาศัย แต่พุทธศาสนานี่ก็แปลกมัน พระเจ้าแสดงธรรมว่า เรื่องที่ท่านตรัสรู้นั้น เป็นเรื่องกฎแห่งกรรม และผมทราบว่าการพ้นทุกข์นั้น ต้องหมดกรรมคือกิเลสตัณหา ที่เรามาเกิดนั้น เพื่อจะให้จิตสูงขึ้น กิเลสตัณหานั้นมันมีแฝงอยู่ ทุกรูปทุกนาม ทุกคนในโลกนี้ ล้วนมีกิเลสตัณหาแฝงอยู่ แล้วจะแรงมากแรงน้อย ที่มีการขัดแย้งกันในโลกนี้ ถึงขั้นต้องฟ้องกัน ในทางกฎหมาย ถึงขั้นมีการทำร้ายกัน ถึงนี้เป็นสงคราม แต่พุทธศาสนานี่ก็แปลกเหมือนกัน ไม่มีการสงครามในศาสนา ถือว่า ใครทำดี จิตใจก็สูงขึ้น อยู่ก็สบาย ถึงได้เป็นสุขเป็นสุข ส่วน ที่เป็นตัณหาเราก็ดีมันทำชั่ว ผู้ดัง โลกหลงแล้ว ทำชั่วนั้นมักจะเป็นการเบียดเบียนตนให้คนอื่นให้เดือดร้อน เขาก็เกิดเป็นกรรม ตามติดตาม ให้ตัวผู้ก็ยากไป ก็เรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องเหตุและผลเนี่ย แต่เมื่อคนหน่อยนี้เอาตามอารมณ์ ไม่รู้เหตุผล จะมีการขัดแย้งกัน เมื่อการขัดแย้งมาแล้ว ต่างคนต่างถือว่าตนถูก อีกฝ่ายหนึ่งผิด ตนฝ่ายเก่งกว่าอีกฝ่ายสู้ไม่ได้แล้ว ก็เกิดการเบียดเบียนกัน ซึ่ง ศาสนาแล้ว ไม่เข้าเกี่ยวด้วย เพียงคำนั้นว่า ใครทำดี จิตใจสูงขึ้น อยู่ตรงนี้ก็สบาย จิตใจก็ผ่องใส ใจต้องไหนแล้ว สุคติไปหลัง ใจต้องจากรถไป ก็ไปสุคติ คือจิตสูงขึ้นอยู่แล้ว ไปแล้ว ผู้ศรัทธาศาสนา ก็จะมี ความมั่นคง มีการ ศรัทธา ทำประโยชน์ตนอยู่ท่านสูงขึ้น ส่วนผู้ไม่ศรัทธาแล้วจะมีการขัดแย้งยื้อแย่งกัน ถึงขั้น ทำลาย ประโยชน์ตนอยู่ท่านให้เสียหาย คือเขาไม่เข้าใจเลยว่า เมื่อทำกรรมไม่ดีแล้ว จิตใจไม่ดีนี่นะ มันทำลายเขาเองต่อไปข้างหน้า ทำให้เขาได้เสียหายไป ทั้งโลกทั้งหน้า แต่ผู้ทานอย่างพวกเราเนี่ย เป็นการเตรียมบุญไว้ เป็นประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่นด้วย ให้ทานนี้ก็เรียกว่า เป็นผู้ให้ผู้รับ ผู้รับก็ดีใจ ว่าใจดี เราสินทรัพย์กัน สินทรัพย์ก็ไปแค่หมดลม สินทรัพย์ไปถึง ม่วงของกิเลส เรื่องน้อยกินก็ไปแค่ลงนี้ ส่วนการทำภาวนานั้น ไปได้หมดกิเลสเหมือนกัน นั่นถึงเรียกว่าเรา ก็ได้เปรียบตรงว่า เมื่อทานในเรื่องกฎแห่งกรรม เข้าใจว่าสงสาร รู้ว่า ถ้ายังไม่หมดกิเลสแล้ว แต่ละวันเดือนปี ให้ทำบุญมากกว่าไหม อย่างนี้เรียกว่า มองหน้าก็ไม่หวัง มองหน้าก็หวังตก นะ เรื่องของ ทางผู้รับประโยชน์แล้ว ก็มีการ โฆษณา เป็นภาษาพระบางแล้วก็ เป็นภาษาชาวบ้านว่า นั่นแหละ คนพระเถระใจก็สอนในคำนั้น จะไม่ต้องช่วยเราหน่อยนะ พ้นจากทุกข์โรคทุกภัย อาณานามการ น้องหลวงสุขมาด้วยเยอะนะหมดนะ ปรารถนาใดที่ตนได้ดี เราต้องการรู้จักทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสานัง เอวเมวะอิโตทินัง เวทานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโตปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัฒน สัพพะโรโควินัสสะ มาเต ภะวะ วิวัฒเรนะ นิจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัน มา ลังมาโยโตวรโตเตโร วันนาโรวันกา โล กะตานะเวราเวโตกันโตอริกาสติ อายุโต โลกันตาริกาโล เน โย สวะโหเต ยานา ยานุ สติ นัตติเมตระนังอัญญ โนโนเม เน รา โน ติโน โน นา เอ นา เน เม นัง โกเม ตังกตวา Watanatham ยันดนนิมิตังอวมังรัญ โย ปา ภะคะวะโต โมทารุภา ยาเวนุ ยันโนนิมิตัง โย รัตนัตยานุภาเว เวนะ รั ชายาเน โต เตบะยังโรมะระ รั เทวะ อา รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต